กุยช่ายทอดแป้งสดชิ้นละ สิบ บาท อยากให้ลองทำดูนะคะ ผิวด้านนอกกรอบนิดๆ ด้านในนุ่มฟู อร่อยมาก การทำแป้งใช้น้ำตาลทราย น้ำที่อุณหภูมิห้องแล้วก็ยีสต์ คนจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมด จากนั้นพักทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาที หลังพักใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ เกลือ คนให้เข้ากัน เมื่อคนแล้วเนี่ยเขาจะดูเป็นแป้งหนึบๆเหนียวๆแบบนี้นะคะ หาอะไรคลุมแล้วพักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง หรือจนกระทั่งขึ้นฟู การทำไส้ นำน้ำมันพืชใส่กระทะตั้งไฟให้ร้อน นำใบกุ้ยช่ายมาล้างตัดเป็นท่อนเล็กๆ แล้วก็ใส่ลงไปผัดไฟแรง หนึ่งถึงสอง นาที จากนั้นใส่น้ำตาลทราย เกลือ ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว เบกกิ้งโซดา ผัดผัดผัดจนกระทั่งใบกุ้ยช่ายสุก เทใส่กระชอนพักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำและเย็นสนิท ตอนนี้แป้งที่พักไว้ฟูได้ที่แล้วค่ะ ทาน้ำมันพืชบนพื้นและอุปกรณ์ทุกอย่างที่จะใช้สัมผัสแป้ง จากนั้นตักแป้งขึ้นมา วางแป้งบนพื้นที่ทาน้ำมันใช้พายปาดแป้งให้แผ่ออก วางไส้ลงไป ใช้แป้งห่อไส้ให้มิด จัดแต่งทรงให้สวย หย่อนลงไปทอดในน้ำมันพืชร้อนๆ ทอดไฟกลางจนกระทั่งสุกดีทั้งชิ้น ตักขึ้นสะบัดให้สะเด็ดน้ำมันกินคู่กับซอสพริก อร่อย